ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่นุ๊กพี่ปายฮะ
มีฟิลเตอร์
สวัสดีครับ
โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วย นะครับโอ้โหพี่นุ๊กเป็นยังไงบ้างตอนนี้ช่วงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมใส่ฟิลเตอร์หน้าหล่อๆกว่านี้ก่อนพี่
อ๋อ
ฟิลเตอร์เลยอะ
ได้ครับได้เต็มที่มีที่ JOOX มีฟิลเตอร์ให้เลือกเต็มไปหมดนะฮะ
เนี่ย ฟิลเตอร์ไม่พร้อมสุดยอด ก็ตอนนี้ก็ ดูอาการอยู่ครับดูอาการอยู่
อืม ดูอาการอยู่นะเอางี้ดีกว่างั้นก่อนจะไปไหนกันไกลผมให้พี่นุ๊กกับพี่ปายครับผมทักทายแฟนคลับทั้ง 7,000 กว่าคนที่เข้ามาอยู่ตอนนี้ก่อนเลยฮะ
โอ้โหผมจะค้างแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลย ที่จริงเราเปิดมาตั้งแต่วันที่ 10ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับวันแรกนะใช่วันที่10
ใช่ครับผม พลังรักของพวกเราเหนียวแน่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกของขวัญทุกชิ้นที่ support ที่ เขาเรียกว่า ถือว่าเป็นสะพานส่งน้องๆขึ้นไปในอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจากหัวใจนะครับพี่ๆทุกคน
นะฮะสุดยอดมากเอาพี่นุ๊กครับพี่นุ๊กสักหน่อยนึง
ครับสำหรับนุกก็ขอบคุณพี่ๆ FC เช่นกันนะครับไม่ว่าจะปีไหนไม่ว่าจะปีไหน ไม่ว่าจะรางวัลอะไรไม่ว่าจะทุกๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทุกคนก็พร้อมที่จะหยิบยื่นแล้วก็พร้อมจะ ผลักดันน้องตลอดเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเนี่ยนุกรักษาตัวอยู่นุกก็ได้เห็นหลายๆอย่างแล้วก็คนเข้ามาดูเยอะมากเลยวันนี้ก็เลยทำให้ หายเหนื่อยเลยนะจริงๆนะครับผมหายเหนื่อยเลยนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่ผลักดันน้องๆในทุกๆครั้งในทุกๆอย่างเลยนะครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะฮะสุดยอดมากๆนะครับผมตื่นเต้นมากเลยผมทำห้องพี่นุ๊กพี่ปายมา 4-5 แบบทำ JOOX Room ธรรมดามาก่อนด้วยหลายครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอทั้งสองคนตื่นเต้นมากนะฮะแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆมากๆเลยที่ทำให้ชีวิตหนึ่งผมมีโอกาสได้คุยต่อหน้าคน 7,000 กว่าคนนะฮะ
ขอบคุณครับพี่ ดีใจเช่นกันครับ
<laughs> โอ้โหชอบมากแล้วก็โอ้โหเพลงวนเวียนสุดยอดมากเลยนะครับพี่นุ๊กฮะ <laughs>
<laughs>
อันเนี้ย ผมอยากรู้มานานมากผมขอสัมภาษณ์พี่นุ๊กสักหน่อยแล้วกันว่าทำไมพี่นุ๊กถึงเป็นคนที่มี range เสียงกว้างขนาดนั้นฮะ อย่างเพลงเพลงพลังวิเศษนี่คือต่ำสุดไปถึงสูงสุดเลยแล้วพี่ปายก็ร้องได้แบบยอดเยี่ยมด้วยเพลงนี้ที่เข้ามา
โอ้โห สูงมากครับ
มันเป็นยังไงครับพี่นุ๊กเพลงนี้
มันไม่ใช่แบบ
ตอน
มันไม่ใช่เลนส์เสียงกว้างหรอกพี่พิมพ์มันสูงมากมันก็ต้อง
น้องเป็นน้อง
อะไรนะ
เป็นน้อง
เอาน้องเป็นน้องเราเหรอ
เป็นน้องใช่ไหมครับเป็นน้องหรือพี่
อ๋อผม22ครับเป็นน้องครับผม
เป็นน้องโอเคก็ให้เกียรติแหละให้เกียรติพี่เขาเพราะว่าเขา
<laughs>
เมื่อกี้ที่นุกพูดค้างไว้นุกพูดว่าพลังพิเศษมันยากไหมก็คือมันยากมากครับ เพราะว่านุกเป็นผู้ชายไงปายเป็นผู้หญิงแล้วมันเส้นเสียงมันแตกต่างกัน ทีนี้ถ้าจะเอามาร้องควบคู่กันเงี้ยมันก็ยาก เพราะว่าปายเขาก็อย่างที่ทุกคนเห็นเขาเป็นสาวหล่อสาวหล่อแล้วทีนี้เขาก็จะมาร้องเป็นแนวในแนวออกไปทางผู้ชายนิดนึงคุยกันสองคนแล้วเราปายตอนนี้
เออก็เป็นประมาณ
ผมกลับมาแล้ว
เป็นคีย์ที่ปายร้องได้สบายมากแต่เป็นคีย์ที่นุกร้องได้ยากมากครับผมนะ
เพราะว่ามันเส้นเสียงคนละอย่างกัน
อ่า ใช่ครับ
ปายก็จะข้ามมาร้องในคีย์ผู้ชาย แตะคีย์ผู้ชายนิดนึง แตะคีย์ผู้หญิงนิดนึงปายก็จะอยู่กลางๆของปาย แต่นุกก็จะต้องไปด้วยกัน ต้องไปให้มันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าสูงไหมสูงมากพี่สูงมากครับ
สูงมาก สูงมากเพราะว่าผมมาพยายามจะเอาเพลงพลังวิเศษมาปกติผมก็จะ
ใช่
cover เพลงของพี่ๆซึ่งเพราะมากก็จริงแต่ว่าไม่เพราะเท่านะฮะแต่ว่าพอถึงเพลงพลังวิเศษเมื่อไหร่แล้วก็เส้นเสียงผมเหมือนบอกว่าพีมพอเถอะ <laughs> เส้นเสียงผมบอกพีมไม่เอาแล้วไม่ไหว
ผมร้องเหมือนกันอยู่บนเวทีก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นะครับ โอ้โหแต่ว่าพี่นุ๊กสุดยอดมากมีคนบอกมามีคอมเมนต์บอกว่าพี่นุ๊กครับเมื่อกี้เนี่ยมีคนมาสอนเต้น สอนเต้นเพลงวนเวียน ถ้าให้ทั้งพี่นุ๊กและพี่ปายเนี่ย สอนเต้นเพลงวนเวียนอีกสักทีหนึ่งได้ไหมฮะ มาพี่นุ๊กร้องได้ไหมครับพี่นุ๊กร้องไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
เอายัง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 
แล้ว
เลยฮะ
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวน
ติดอยู่ในร่าง
เลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้าย ทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจ สิลบเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้ มีแต่เจ้าอยู่สายตุ๊ดสายตุ๊ด
แต่ตามจริงถ้าสุดท้ายมันต้องใส่ตูดครับ <laughs>
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับผมนี่ original นะครับทุกคน original นะมา โอ้โหสอนเต้นกันแล้วนะฮะ สุดยอดมากทุกเพลงนะครับผมยังตื่นเต้นอยู่เลยถ้าพวกพี่ๆฟังเสียงผมน่าจะรู้ <laughs> นะฮะแล้วตอนนี้คนดู 8,500 แล้วนะ
โอ
ผมถามพี่ๆหน่อยว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยทุ่มเทมากๆเลยทั้งแบบการนัดกันมาเข้าตอน
้
สองทุ่มครึ่ง แล้วก็การส่งคอยเข้ามาในนี้ผมให้พี่ปายก่อนแล้วกันพี่ปายบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยแล้วกันฮะ
ครับผมก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่คอยผลักดันน้องๆเสมอ ไม่ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่ เกี่ยวกับทางสื่อทางบางโปรเจกต์ที่พี่ๆจัดขึ้นมาที่ แต่ละรายการจัดขึ้นมาบางทีเราไม่รู้ไม่ทราบเลย แต่พี่ๆทุกคนเสนอ พี่ๆทุกคนว่าเราได้เข้าชิงนะ ได้เข้าชิงรายการนี้ แล้วพี่ๆก็ support ถ้าสมมุติมีเหมือนรายการ JOOX Room ในวันนี้นะครับ พี่ๆเขาก็นัดกัน ถ้าเราเข้า สองทุ่มครึ่งพร้อมกันทั้งหมด แล้วก็เราอยู่ 30 นาทีพร้อมกันมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน ก็ถือว่า พี่ๆทุกคนมีการวางแผนมีการเตรียมงานกันมาอย่างดีเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยผลักดันน้องๆทั้งสองคน ไม่ใช่ทั้งสองคนพี่ๆผลักดันพี่ๆชาวครอบครัวบ้านสิงห์อยู่เสมอเลยนะครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะครับ ขอบคุณค่ะ
นะฮะพี่นุกบ้างครับพี่นุกบ้าง
ก็อย่างที่ปายพูดนั่นแหละครับ บางครั้งในโปรเจกต์ในหลายๆโปรเจกต์ในสื่อหลายๆสื่อ แม้แต่เจ้าตัวก็ยังไม่รู้เลย แม้แต่ในค่ายพวกเราก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่าพี่ๆ FC เขาก็รู้ก่อนเราแล้ว แล้วเขาก็ได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมทุกอย่างที่ จะเริ่มต้นทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันว้าวมากนะ มันเป็นสิ่งที่ว้าวมาก มันทำให้เราเห็นว่าเขารักเราจริงๆ เขาพร้อมที่จะผลักดันเราจริงๆ ไม่ใช่แค่ <coughs> จะมาผลักดันแค่เล็กๆน้อยๆ แต่นี่คือทุกๆอย่างเลยที่เกี่ยวกับตัวเรา เขาพร้อมที่จะทำให้กับเราเสมอเลย ก็ แต่จริงๆทั้งหมดทั้งปวงปายก็พูดไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ FC ทุกคนที่รักพวกเราทั้งสองคน แล้วก็พวกเราบ้านสิงห์นะครับ ขอบคุณที่ผลักดันพวกเราครับ
โอ้ สุดยอดนะฮะสมคำล่ำลือมากนะฮะเพราะว่าทุกคนบอกว่าชอบพี่ๆทั้งสองคนที่แบบความเป็นกันเองความแบบเนี้ยผม โอ้สุดยอดนะฮะเต็มอิ่มเต็มอิ่มไปด้วยความรักนะฮะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้หน้าจอผมค้างอยู่ที่เป็นหัวใจด้วยนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหมฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมต้อง ตอนนี้พี่ทั้งสองคนได้ยินผมอยู่ไหมฮะ ยังไงถ้าได้ยินอยู่รบกวนปิดแอปแล้วเข้าใหม่นิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้ 3 ทุ่มแล้วเนาะทุกคนมาครับ มาฮะทุกคนกดส่งคอยกันเข้ามาอีกครับส่งคอยกันเข้ามาอีกนะฮะนี่พี่ปายกลับมาแล้ว <laughs> โอเค
เมื่อกี้ผมค้างอยู่ที่หน้าเพชรเมื่อกี้ไปค้างอยู่ตรงหน้าเพชรไม่ไปไหนเลย
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะทุกคนมันเป็นวัฒนธรรมของ JOOX นะฮะในการผลัดกันค้างนะครับผมเพราะว่าคนดูเยอะมากจริงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเป็นรูมแรกที่คนมากขนาดนี้ครับผมพี่ปาย สุดยอดมากๆนะฮะสุดยอดมากเมื่อวานมากสุด 3,800 ตอนนี้ 8,500 แล้วฮะขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับทุกๆคนครับผมที่ร่วมแรงร่วมใจกันเข้ามาครับผม โอ้ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วขอบคุณพี่ปายแล้วก็พี่นุกด้วยนะถึงถ้าพี่นุกได้ยินนะฮะตอนนี้
ได้ยินครับได้ยินครับ
มาแล้วครับน้องธนนท์มาแล้วครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่ขึ้นมาพูดคุยกันแต่ตอนนี้จะ 3 ทุ่มแล้วผมขอถามคำถามสุดท้ายแล้วกันถ้าแฟนๆเข้ามารวมตัวกันเข้ามาเยอะขนาดนี้อีกจะแอบมีเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกในช่วงเวลา 23 วันนี้ไหมฮะที่จะขึ้นมาแวะพูดคุยกันนิดนึงอะไรแบบนี้
มีครับ มีแน่นอน
ดีครับ
มาเรื่อยๆ
แต่คุณนุ๊กธนดลเขาหนีคุณหมอมานะครับนะ
ผม
<laughs>
เอาตรงนะพี่ ผมเห็นเขาโพสต์กันใน Facebook ในอะไรอ่ะว่าจะเข้ามาดูนัดกัน สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเห็นไหมที่ผมไปคุยกับพี่ก่อนอ่ะผมไปสองทุ่มตรงทีแรกอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็นั่งจดจ่อแล้วก็ทั้งอัดคลิป
อ่ะ
TikTok ด้วยหลายๆอย่างผมลืมกินยาหมอมาว่าผมเมื่อกี้นี่
<chuckles>
ลืมกินยาไปแล้วอุ๊ยพี่นุ๊กดูแลตัวเองด้วยนะเชื่อว่าทุกคนเป็นห่วงนะครับผมก็กินยาก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาก็ได้
ลืมกินยาเมื่อกี้นี่
<laughs> กินยาก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาก็ได้นะฮะหรือว่าแล้วตอนนี้กินเรียบร้อยแล้วเนาะพี่นุ๊กเนาะ
อ๋อตอนนี้ยังครับ
อ้าว
เนาะ
<laughs> นะฮะเอาทุกคนงั้นวันนี้สามทุ่มแล้วปล่อยพี่นุ๊กกับไปกินยาก่อนดีกว่านะฮะโอ้โหพี่นุ๊กพี่ปายขอบคุณมากเลยวันนี้ที่เข้ามานะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยวันนี้เป็นเกียรติกับทีมมากๆนะครับผมหวังว่าจะได้พูดคุยกันอีกนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนชื่นชอบมากขอบคุณพี่นุ๊กพี่ปายมากๆครับเดี๋ยวรบกวนทีมงานเอาพี่นุ๊กพี่ปาย
ครับ
ไปพักให้หน่อยนะฮะทุกคน
ครับ
ลงยังไงเลย
ได้เลย
รักษาสุขภาพนะครับพี่พิมพ์ไปๆด้วย
หรือว่าหรือ ครับผม
แล้วก็ทุกๆคน FC ทุกคนเลยนะครับ
เช่นกันครับเช่นกันครับฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมกินยาก่อนนอนด้วยนะครับ
โอ้โหเช่นกันครับขอบคุณมากเลย อันนี้บอกใครครับผมพี่ปาย
ไปแล้ว <chuckles> ฝากบอกคุณนุ๊กธนดลครับ
อ๋อโอเคเลยนะฮะมายังไงเดี๋ยวทีมงานรบกวนหน่อยนะฮะ